สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเอาใจคนหารถ7ที่นั่ง 4 wheel นะคะ ขอบอกเลยคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ เพราะคันนี้สวยหยดย้อยจริงๆ กับรุ่น Toyota Sport Rider เครื่อง 3000 KZ เกียร์ธรรมดา 4 wheel นะคะ ปี 2002 เราไปชมกันดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนไปเลย เดี๋ยวเราพาชมดูภายนอกกันก่อนเลยนะคะ ดูด้านหน้านะคะ ตรงนี้ไฟใช้งานปกติเลยนะคะ ไฟตัดหมอกก็ใช้งานได้นะคะ กระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้าเดิมโรงงานด้วย คันนี้สีภายโดยรวมนะคะ สีโดยรวมภายนอกนะคะ เราให้เลยนะคะ ประมาณ 90% นะคะ และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อย ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไมล์รถคันนี้อยู่ที่ 125,000 กว่าโลเอง ไมล์แท้ๆนะคะ เรารับประกันเลขไมล์นะคะ เดี๋ยวเราพาดูยางนะคะ ยางเนี่ยดอกหนานะคะ คันนี้เราขับแล้วนะคะ ยางไม่กระด้าน ขับนิ่มช่วงล่างดีนะคะ ที่สำคัญใครชอบลุยขี้เลนนะ เรามีฟรีล็อกให้ด้วยนะคะ ใครชอบตะลุยขี้เลนออกทริปหนักๆนะคะ คันนี้เครื่องก็สดนะคะ ลุยได้มันนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้รถสวยเดิมบางทั้งคันเลยนะคะ เป็นเครื่อง 3000 KZ ตัวนี้ตัวหายากด้วยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ขอบอกว่าคุ้มค่าของการหารถ แล้วก็ใครชอบเก็บรถแนวนี้นะคะ อยากให้ดูคันนี้นะคะ เหมาะที่จะนำไปใช้เครื่องก็สดนะคะ เดิมบางทั้งคัน รถสวยเดิมกริบเลยนะคะ ถ้าใครหาอยู่คันนี้แนะนำออกทริป หรือจะเอาไปใช้เข้าสวนเข้าไร่ หรือออกทริปหนักๆแต่งเท่ๆนะคะ ยิ่งแต่งรถอะไรก็ไม่รู้ ยิ่งแต่งก็ยิ่งแพงคันนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาชมภายในกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราพาชมดูภายในกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์นะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับขึ้นปรับลงนะคะ ล็อกนะคะ หรือว่าปรับกระจกด้านข้างนะคะ ภายในนะคะ เราต้องขอกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คันนี้เพิ่งเอาเข้ามาเรายังไม่ทำความสะอาดอะไรมากมายเนาะ เรามาให้เห็นกันสดๆเลย รถสวยๆเนี่ยนะคะ ก็เบาะนะคะ เบาะค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ ภายในนะคะ สภาพนะคะ ดูนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูพวงมาลัยนะคะ โอ้โห เงาวับนะคะ ไม่มีขาดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มต่างๆเนาะ ปุ่มอันนี้นะคะ ก็ปัดกระจกด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เอาไว้เปิดแอร์ด้านหลังนะคะ ดูภายในนะคะ สวยนะคะ ช่องแอร์นะคะ หรือว่าคอนโซลหน้านะคะ สวยเป๊ะมาก สวยเป๊ะเดิมๆมาก วิทยุเดิมนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะคะ เราต้องคงความคลาสสิกของรถใช้ได้ปกติเลยนะคะ ถ้าคุณมียังเก็บเทปไว้อยู่นะ หรือจะเป็นเครื่องเล่นซีดีก็ได้ เปิดได้หมดเลยนะคะ ดูด้านหน้านะคะ เบาะนะคะ เบาะยังโอเคนะคะ สวยทุกอย่างเลยนะคะ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มรถนะคะ ฟิล์มรถยังสวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เนี่ยเพดานด้านบน สวยกริบไม่สกปรกนะคะ รถใช้เจ้าของเดิมใช้ดูแลได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ คุณดูภายในนะคะ คันนี้รถเดิมเลยนะคะ เดิมบางด้วยนะคะ ดูขอบประตูนะคะ ไม่เคยแกะทำสี ทำสีอาจจะมีบ้างเนาะ แต่ไม่เคยแกะชนหนักนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ คุณดู เราเอามาแบบว่าสภาพแบบ original เลยแล้วกันเนาะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราลองดูเปิดเลขไมล์ให้ดูนะคะ นี่นะคะเลขไมล์ 126,000 โลนะคะ เลขไมล์เดิมโรงงานนะคะ เลขไมล์เดิมนะคะ เลขไมล์แท้ๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เราเพิ่งเอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์โตโยต้ามาเลยนะคะ โอ้โห คันนี้ขนาดช่างเห็นยังเกลี้ยวกราวกันหมดเลยค่ะ เครื่องสดมาก แห้งนะคะ เขาเก่าแต่ปีรถแต่เครื่องเนี่ยก็เหมือนขับรถใช้ปียังใหม่อยู่นะคะ ภายในเนาะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูกระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ เห็นไหมนี่คนขับนะคะ ฝั่งโน้นคนนั่ง ใช้งานได้ทุกส่วนนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ เราปรับให้ดูเลย นี่ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ กระจกไฟฟ้า กระจกข้างก็ปรับใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็คันนี้นะคะ นี่เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะคะ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะคะ ขับลุยได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบบอกเลยคันนี้แอร์หนาวนะคะ ข้างหลังคนที่นั่งสุดแถว3นะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ หนาวนะคะ แอร์เย็นมากเนาะ ใช้งานดีเยี่ยมนะคะ ขอบอกเลย แล้วก็เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเราหาเปิดเพลงให้ฟังซะหน่อย นี่เวลาเปิด ถ้าคุณสังเกตเห็นไหม เสาอากาศขึ้นลงเองอีก คุณคิดดูแล้วกัน สภาพนี้นะคะ คุณจะไปหาที่ไหนนางฟ้าอย่างนี้นะคะ ยากมากนะคะ เสียงเพลงเปิด โอเค สุดยอดนะคะ บอกเลยคันนี้ใครหารถ 7 ที่นั่ง 4 wheel นะคะ Sport Rider เครื่อง 3000 KZ นะคะ เกียร์ธรรมดา ถ้าใครหาอยู่แนะนำคันนี้เลยค่ะ คุณจะได้รถสวยๆ และก็ขับได้อีกยาวๆนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าเครื่องสดมาก ดูด้านหลังนะคะ แถว2 เห็นไหมคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ แถว3แถว3ก็จะมีแอร์เนาะ เดี๋ยวเราพาไปชมดูนะคะ ใครหารถรุ่นนี้นะคะ 3000 KZ ปกติแล้วรถรุ่นแค่เครื่องเขาอย่างเดียว KZ เนี่ย ใครๆเขาก็หาไปใส่เครื่องรถเล่นคลาสสิกเก่าๆเอาไว้ลุยกันเยอะแยะ แต่คันนี้คุณไม่ต้องไปหาเครื่องใส่เลยนะคะ เครื่องเดิมโรงงานและที่สำคัญไมล์น้อย เครื่องสดอีก ขอบอกเลยว่าคุณจะไปหารถใหม่แท้ๆไมล์น้อย 120,000 กว่าโลกับปีรถที่ 20 ปีแล้วเนี่ย ยากมากนะคะ คันนี้เขาบอกเลยว่ายากจริงๆ อยากได้รถสวยๆแนะนำคันนี้นะคะ อันนี้แถว2นะคะ เดี๋ยวเราพาดูแถว2เนาะ เราพาดูชม นี่ อันนี้ก็สติกเกอร์โรงงานอะไรเขาก็อยู่ครบเป๊ะเลยนะคะ คือ รถเขาสวยคือในลักษณะที่ว่าเป็นสันเป็นรูปเดิมเป๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูแถว3นะคะ นี่ปรับเบาะอันนี้เบาะตรงกลางเนี่ยก็ตรงเนี้ยก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ เลื่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปดู แถว3ตัวนี้เห็นไหมคะ ก็ จะมีแอร์อยู่ตรงนี้ปรับได้นะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ นี่คือด้านหลัง แล้วคือจริงๆแล้ว Sport Rider ความอเนกประสงค์ของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะ แถวหน้านะคะ สามารถปรับเบาะ ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็ดันแถวที่2ไปจนสุดนะ แล้วก็เอนนอนนะคะ สบายมากนะคะ คันนี้อเนกประสงค์สุดๆ อันนี้ช่วงล่างทางด้านหน้าหน่อย เดิมเลยนะคะ อันนี้เราพาดูช่วงล่างนะคะ นี่ช่วงล่างเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดอะไรนะคะ เดิมๆไม่เป็นสนิมนะคะ สวยมากช่วงล่าง กริปนะคะ คันนี้ผ้าเบรกก็เปลี่ยนใหม่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูหน้าเครื่องดีกว่านะคะ นี่รถเขาเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ ข้างแก้งเดิมนะคะ คันหน้าเดิมเป๊ะเลยนะคะ เลขรหัสอะไรก็ยังอยู่ครบเห็นไหมคะ ข้างนี้ก็เดิมเป๊ะเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะอยู่ครบเพจนะคะเพจ เป๊ะเลยนะคะเพจก็อยู่เดิมนะคะ ด้านบน เพจทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะคุณดูเครื่อง อันนี้เครื่องเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ เครื่องเดิมโรงงานนะคะ นี่แล้วก็ที่สำคัญแบตใหม่ ใช้ขับกันยาวๆเลยนะคะสายพานนะคะสายพาน เปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะคะน้ำยาหม้อน้ำนี่ก็น้ำยาหม้อน้ำสีชมพูนะคะ เป๊ะนะคะเครื่องนะคะไม่มีเคยแกะนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ ดูหม้อนงหม้อน้ำนะคะนิ่มอยู่นะคะสายหม้อน้ำทุกอย่างนิ่มนะคะ เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงเครื่องเพราะๆกันสักหน่อยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะที่หมายเลข 0969463334 นะคะกับคันนี้รถ7ที่นั่งอเนกประสงค์ 4 Wheel นะคะเครื่อง 3000 KZ นะคะถ้าใครสนใจเนาะส่วนรายละเอียดนะคะราคานะคะเราจะลงรายละเอียดไว้ให้ ใต้คอมเมนต์นี้นะคะเราจะลงรายละเอียดแล้วก็ราคาทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้นะคะขออนุญาตขายเป็นเงินสดเนาะขอบอกเลยว่าถ้าคุณได้ไปนะคะไม่ผิดหวังนะคะไม่เสียเวลาเครื่องสดเหมือนเครื่องใหม่เลยนะคะภายในก็ดีระบบไฟฟ้าแอร์วิทยุนะคะหรือว่าการใช้งานต่างๆภายในใช้ได้ดีเยี่ยมทุกอย่างนะคะแนะนำคันนี้เลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะทักโทรสอบถามเราเข้ามาได้เลยนะคะที่สำคัญนะคะเราขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราไปก่อน พบกันใหม่คันหน้าเราจะหารถสวยๆอะไรมาให้ชมกันอีก พบกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย